เออ
แล้วแล้วฉันชอบเลยนะฉันชอบนะบางทีนะในในในเทศกาลนะบางทีนะเออนะเออพิธีกรก็จะโชว์ว่ากูกูเก่ง
อืม อืมอืม
กูเก่งกูฉลาดกูปราดเปรื่องใช่ไหมที่หนึ่ง
อืม อืม
สองเอ่อนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพิธีกรก็จะไม่ฟังว่าเขาตีแบตอะไรกัน
เออ เออเออ
คือพิธีกรคุณจะถามอย่างเดียวสามนอกจากจะถามเดียวคุณจะช่วยพวกกูในในวงตีแบตนี้โชคดีอภิฉันฉลาด
เออเออ เออ เออปรากฏ
อภิฉันพูดเก่งไง
เออ
อภิฉันชนะทุกเวที
เออ
ตีตีแบตชนะเลิศ
เออเออ
อภิเก่งแต่โชคดีอีกชั้นหนึ่งคืออนุทินซ่าขวาง
ทำไมอ่ะ
เอ้าอันที่บอกว่าไม่ไปตีแบตที่ไหนทั้งสิ้น
เออ
แต่ถ้าใครพูดถึงเราผิดวีระผิดคุณหยุ่นผิด
เออ
ฉันชี้แจง
เออ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออเออ
วันนี้คุณวีระออกมาขอโทษคุณอนุทินนะ
อืม โอ้ขอโทษเลยเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พิธีกรยักษ์ใหญ่จนด้วยเกล้า
อืม
ต้องขอโทษคุณอนุทินแล้วเพราะคุณอนุทินสู้ด้วยความจริง
เพราะว่าข้อมูล ผิดข้อมูลผิด
เอ่อ
อืม
เนี่ยค่ะ
อ๋อขอขออภัย
คุณวีระเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณอนุทินเนี่ยนะ
ขออภัยความผิดพลาด
แกแกไปที่เพจไหนเพจดังเพจไหนก็ตามที่เขียนถึงในข้อมูลที่ผิดอย่างเช่นเรื่องพี่ชายพี่ชายเอ่อคุณแม่เป็นญาติกับทางอิตาเลียนไทยอิตาเลียนไทยเป็นพี่ชายของคุณแม่เอ่อเพราะนั้นแกกับเปรมชัยเนี่ยเป็นพี่น้องกันแกเข้าไปเขียนเลยว่าคุณครับจินตนาการเป็นเรื่องที่ดีแต่ความจริงจริงจริงกว่าแกก็ไล่เลยสาแหลกบ้านแกเป็นอย่างนี้สาแหลกบ้านคุณเปรมชัยเป็นอย่างนี้
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ดังนั้นเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆกันเลยอ่า
อืมแต่บางทีอาจารย์
นี่คุณอนุอนุทินไปเขียนนะแต่อาจารย์วีระนี่มาอย่างนี้เลยขออ่านอีกทีหนึ่งอาจารย์วีระ
อืม อ่า
อาจารย์วีระก็เขียนเลยว่า ขออภัยในความผิดพลาดนะครับเรียนตามตรงว่าผมไม่ทราบว่าคุณเอกนิติและคุณสุภจีเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยพี่คะเขาเป็นตั้งแต่วันเข้าพรรคแล้วค่ะทราบแต่เพียงว่าทางพรรคสอบถามไปทางกกตเรื่องการเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครว่าไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ได้เลยทำให้เข้าใจว่าสองท่านไม่ได้เป็นสมาชิกพี่คะเขาเป็นตั้งแต่วันแรกค่ะ
อืม
ขออภัยคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและคุณเอกนิติและคุณสุภจีสมาชิกพรรคภูมิใจไทยมาณที่นี้ด้วยพี่คะคุณพี่จะเกิงอ่ะเขียนใน Facebook เมื่อวานนี้บอกว่าพี่วีระครับทำงานหนักทำงานหนักแล้วเหนื่อยไปเที่ยวกันเถอะช่วงนี้อย่าทำเลย
เสียหมาเลย <laughs> ทำงานหนักแล้วเหนื่อย เออ เออ <laughs> พี่ไปย้อมหงอกด้วยนะคะ
เออ ช่วงนี้อย่าทำเลยไปเที่ยวกันนะครับ
เออตอนนี้ช่วงนี้มีแชมพูย้อมหงอกของดรมริกานะคะ
มีนะคะเออ
ไปพักนะคะแล้วก็เอาแชมพูไปใช้
วันนั้นวันนั้นเรา วันนั้นเราบอกว่าคุณอภิคุณอภิไม่นะเรายังไม่ได้แก่ขนาดนั้นคุณอภิต้องแบบยอมบ้างเนาะ
เออ จ้าคุณอภิต้องย้อมค่ะ
เออปรากฏคุณอภิยอมเออมียอมนิดหน่อยไม่รู้ยอมด้วยอะไรนะแต่ยาย้อมผมของเรานี่
เออเหรอ เออ จ้าดี
แล้วเรามี
ดี
เรามียาย้อมผมนะคะเริ่มต้นตั้งแต่สีดำ
ของเรา สีดำ
ดำสนิทติดตรึงใจไม่มีใครดำเท่าเราอีกแล้วนอกจากอีกา
จ้า เออ
อีกาเนี่ยดำเราน้อยน้อยกว่าอีกาคือเรา
ใช่
มีนี้นะคะหน้าคุณมาริกาทรงนี้เลยทรงนี้แล้วเสื้อสีดำ
ใช่ ใช่ แล้วก็ย้อมสีเออ
อันนี้เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยมีหกซอง
ใช่
และเป็นยาย้อมผมที่ที่เป็นชมพู
อ่า
ง่ายมากเลยชโลมผมให้เปียกน้ำแล้วเอาอันนี้ฟอกเป็นชมพูชมพูชมพูแล้วหมักเอาไว้สิบนาที
ตึงปุง ใช่ มีถุงให้ด้วย
ดำสนิทติดตรึงใจ
ใช่
ถ้าไม่ติดตรึงใจนี่นะ
อืม
ก็ซื้อไปอีก
เออ
ว่าติดใจเองแหละ
ใช่เดี๋ยวก็ตึงเองอ่ะ
เออคือคือถอยจากอีกาก็เราเนี่ยแหละ
เออ เออ
เราดำแล้วมีดำนะใช้สองซองเนี่ยสำหรับหนึ่งศีรษะมีอันนี้ให้ด้วยนะ
อืม อ่า เออ
เออถุงมือ
ถุงมือให้ด้วย
เป็นยาสระผม
อืม
ซึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทมีหกซองเป็นธรรมชาติไม่ทำลายหนังศีรษะไม่เป็นพิษกับหนังศีรษะไม่เป็นภัยต่อชีวิตทำให้ผมของเราเนี่ยเนี่ยเงางามสลวยสวยเก๋เพราะว่ามันทำมาจากธรรมชาติ
หกซอง ใช่
ถ้าหมอถ้าดำไม่ชอบ
อ่า
ดำเกินไป
อ่า
เดี๋ยวคนจะแบบว่าเอ๊ะอะไรอายุมากแล้วยังดำอยู่เอานี้น้ำตาลไปนะจ๊ะ
เออ น้ำตาลเข้ม
น้ำตาลจะทำให้หน้าสว่าง
อ่า
ก็ใช้สองซองนี่ละสระสระแล้วหมักเอาไว้ประมาณสิบนาทีนะจ๊ะสว่างสว่างกระจ่างกระจกเลยสว่างถึงใจ
อ่า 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 ใช่
อันนี้นะคะหนึ่งกล่องมีหกซองสามร้อยเก้าสิบบาทเอ๊ะถ้าฉันบอกว่าฉันยังไม่หกสิบฉันสี่สิบห้าสิบเธอเอาอันนี้ไปเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สีสว่างมากมันจะออกมาดูแล้วแบบว่าสายฝอสายฝรั่งแต่ว่าเรายังไม่แบบไม่อมบวยไม่อมบวย
ประกายทอง อ่า
<coughs> อันนี้เป็นประกายทองพออยู่กลางแดดปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
ก็ทำท่าสยายผมนิดหน่อยมันจะทองมากทองประกายแสดนี่เรียกพี่เลย
อ่า เลิศ
เลิศมากหนึ่งกล่องมีหกซองสามร้อยเก้าสิบบาท
หกซองนะจ๊ะ ผมสั้นเท่าพี่ปองใช้สามซองอยู่ในกล่องนั้น หรือถ้าเกิดผมยาวเท่าอเมริกาใช้ประมาณห้าซองอยู่ในกล่องนั้น และถ้าเกิดคุณซื้อไปหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทจากราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเลยนะ เราโปรให้คุณสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วทีนี้พอได้ไปหนึ่งกล่อง พอได้ไปหนึ่งกล่องนะคะ
ใครคะ
ค่ะ พอได้ไปหนึ่งกล่องเสร็จ จากนั้นปุ๊บเนี่ยคุณก็จะยังไง